นี่วัดแก่งบางระจันหนองแม่นานะครับผมวัดแก่งใน สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ก็จะเข้าไปตำไร่ตำสวนนะฮะ ขึ้นเขานิดหน่อย ทางก็ไม่ลำบากมากครับผมข้างในก็เป็นสวนผัก สวยนะ แล้วเราก็จะขึ้นเนินหน่อยนะฮะนี่ โค้งขึ้นเนิน ครับตรงนี้ขึ้นเนินแล้วนะครับ ขึ้นเนินแล้วนะครับ อยู่ในวิวสวย ครับทางเข้าไปสวนผัก นะวิวสวยนะครับวิวหัวค้อ นะครับวิวบ้านหนองแม่นานะฮะ สวยครับผม ครับวิวบ้านหนองแม่นา ครับรถเทนิดหน่อยครับ โอ้ ล้มเลย ป่าข้าวโพดนะครับ วิวสวยนะฮะ สวยมาก ไม่มีใครดูก็แชร์นะครับ ผม ไม่มีใครดูผมก็ถ่ายนะฮะ เป็นความสุขครับผม ครับสวย
มีรถสองคันนะครับ
มากเลยครับ
มีรถสองคันป่ากระโพดไม่รู้รถใครครับ อาจจะเป็นหอคอก็ได้ครับ หอคอสมัยเก่าๆนะครับอาจจะรุ่มโตปีก็ได้นะครับ
โอ้ห่วย เอาอะไรกันฮะ ไปไป มา เอานี่เลยเอา ครับมาเลย